สิบเลยบ่
เจ็ดสอบบ่มันยังจักหน้า
โดย ก็ยังหลายอยู่ทางนี้ทางด้านห้องน้ำก็ยังสองผา
โอ้ทางพี่บ่ทางพี่นี่เป็นสองเนาะทางนี้เนาะ
สาม สี่ ยังประมาณสี่ผา
หน้าห้องน้ำนี่
โดย
สองบ่
โดยแล้วหัวกระได
ยังสี่ยังสี่ฝา
หัวกระไดเฮาบ่ทันได้เทมาสาบ
อื
ตกแต่งหัวกระได
ม
น่าจะพอเจ็ด
นั่นแหละ
โอ้ยโทษน้ำตัวเอง
โอ้ยว่าฝนตกบ่ทั่วบ่รดน้ำใส่ตัวเองโอ้ค่อยขึ้นค่อยลงไม้สิหลุดพุ่นน่ะคือสิหลุดแท้ยับไปทางนั้นยาวเลยส่วนไม้กะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้ช่วงบ่ายๆเนาะหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มสมุดแกงหน่อไม้ให้ทางน้องๆเพิ่นกินกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พอดีเพิ่นสิเฮ็ดเริ่มเฮ็ดต่ออีกก็พอดีทางไอ้แก้วเพิ่นก็มาแต่ทางบ้านน้องโบเนาะก็เลยสิมีโอกาสได้ถามเพิ่นว่าเรื่องปูนพี่น้องเอ้ยสิขาดอีกจักสอบสิไปถามเบิ่งทางไอ้แก้วเพิ่นซะก่อนจังใดก็พู้นแหละไปฟังนำกันว่าทางปูนนี่เพิ่นสิให้เพิ่มอีกจักสอบเพราะว่าปูนนี่เหลืออยู่สองสอบตอนนี้เนาะบ่ฮู้ว่าทางไอ้แก้วนี่สิให้เพิ่มอีกเท่าใดพี่น้องเอ้ยปะไปฟังนำกันว่าเพิ่นสิให้เอาปูนเพิ่มอีกจักกระสอบก็สิไปถามทางเพิ่นเลยเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นสิไปทางเฮือนน้องโบอีกแล้วพี่น้องน้องๆเพิ่นกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พูดแหละแซวๆอยู่กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันอยู่ปะพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันอีกแล้วเนาะหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วกับแกงหน่อไม้พี่น้องทางไอ้แก้วเพิ่นก็มาแต่ทางบ้านน้องโบพอดีสิมาถามเพิ่นว่าเป็นจังไดปูนเฮานี่กะเท่าใดจักสอบเพราะว่าตอนนี้สาบจักยังจักหนาแล้วเนาะตอนนี้อ่ะสวัสดีเด้อแก้ว
โดยสบายดี
โดยอ่ะได้มาแต่พุ่นฮอดไสแล้วอยู่พู
โดย ขึ้นโครงหลังคาหลังใหญ่
โอ้ไวเติบเนาะ
ใกล้จะแล้วแล้ว โดยไปอีกนิดนึงด้านหนึ่งก็แล้วแล้วน่าจะแล้วมื้อนี้
แล้วก็โมงมื้อนี้เลยบ่
เห็นสังสีมากันจังว่าแล้ว
มันก็โมงแล้วเนาะ
<laughs> เข้ามาทันเนี่ยญาติมุงอยู่หรอก
<laughs> หากฝนตกได้แก้วน่ะแห้งซ้ำกี้นี่อืม
<laughs> โดยโดย โดย โดยบ่เป็นหยัง
อืมกินข้าวกันยังอยู่พู
ก็มีอยู่หลายอย่างอยู่
อืมหลายอย่างได้อยู่พี่อย่างเดียวมื้อนี้แกงหน่อไม้
อัน ปลาทูปลาทูทั้งสมุก
อ๋อ
หมกเพิ่นเอามาแล้วก็มีทางเจ้าภาพเพิ่นก็เฮ็ดอาหารพื้นบ้านเฮาลาบเทา
อ๋อลาบเทาอ๋ออยู่พี่บัดแกงหน่อไม้สู่น้องๆเพิ่นกิน
ใส่หมากถั่ว โดย โดยมาบ่ทันเนาะหมดก่อน
ว่าบ่แซ่บก็สามเทื่อตักยังบ่ยาว่าซั่น
หมดก่อนแกงหน่อไม้โอ้ย
<laughs> ยังก็ได้แก้วน้ำหม้อเด้คันยา
คิดอยากอยู่ ยาไว้กินมื้อแลงอิ่มแล้ว
โอ้เจ้าสิมานอนพี่พ่อมื้อแลง
โดยมานอนนำน้องๆมาเบิ่งน้องๆ
โอ้มานอนนำน้องๆเพิ่น
โดย
เฮาก็ อยากถามแหน่ไอ้แก้วเอ้ยว่าปูนนี่กะประมาณอีกจักสอบเพราะว่าตอนนี้ยังเหลือสองสอบนึงเด้
เห็นถ้าตามอ่านว่านี่ประมาณเจ็ดพู้นแหละหรือว่าสิเอาสิบเลยบ่
เจ็ดบ่ เจ็ดสอบบ่มันยังจักหน้า
โดย ก็ยังหลายอยู่ทางนี้ทางด้านห้องน้ำก็ยังสองผา
อ๋อทางพี่บ่
สาม
ทางพี่นี่เป็นสองเนาะทางนี้เนาะ
สี่ ยังประมาณสี่ผา
หน้าห้องน้ำนี่
โดย
สองบ่
โดยแล้วหัวกระได
ยังสี่ยังสี่ฝา
หัวกระไดเฮาบ่ทันได้เทมาสาบ
อื
ตกแต่งหัวกระได
ม
น่าจะพอเจ็ดศอก
ประมาณเจ็ดศอกเนาะ
โดย ตกแต่งหัวกระดอกกระไดทางนั้นทางนี้ทางนั้นก็บ่ทันได้เทหัวกระได
เฮาก็ต้องสาบคันไดอีกเทหน้ามันอีกเนาะ
โดย โดยโดย
คันสาบนี่อันสองสอบนั่นนี่ได้ได้บ่หน้าทางข้างนี่
ก็บ่พอก็ก็น่าจะพออยู่
โอ้แล้วก็ยังอยู่เป็นสามหน้าเนาะ
ยังสี่
แม่นบ่สี่บ่
โดย
ทางหลังแล้วบ่แล้วทางหลังเนาะ
สี่
โอ้ทางน้องไซล่า
สี่พานี่ก็ประมาณห้าศอกห้าศอกหรือหกศอก
อื
มา
ม
เทพื้นกระไดโบกกระไดกับขางน้อยนี่
โอ้โอ้โอ้ทางข้างทางหยังนำบ่นี้ได้เนาะ
โดย นี่เจ็ดนั่นนี่น่าน่าจะเจ็ดเจ็ดศอกจะพอดีอยู่
ประมาณเจ็ดศอกบ่ น้องๆเพิ่นก็ เฮ็ดไปเฮ็ดมาฝนตกบาดนี้ดีแต่ว่ามันบ่ลมตีมาทางนั้น
โดย โดย
ซั่นได้โยดลงเบิดพอแฮง
โอ้ย
สิได้เอาขึ้นอีกเทื่อนึง
โยอ้ายคือกันกำลังกำลังสิใส่ขี้ยั่วฝนตก
ฝนตกก็เลยลงมาพี่เลย
ปบลง ปบลง
โอ้ <laughs> เออ
เซ็งแห้งไปก่อนว่ะ ฝนหักกะเซา
บ่คือคือเฮือนคือทางเฮือนน้องโบนี่เอามุงแล้วแหละเฮ็ดต่อเลยบ่หรือว่ามาพี่
ท่าน โดยต่อเลยเอาปูนสั่งปูนเข้าไปแล้วมื้อนี้
โอ้
ปูนต้นหนึ่ง
โดยปูนเข้าไปแล้วถือว่า
เพราะว่าอยู่พุ่นก็พอพอใส่อยู่คน
โดยอยู่พุ่นจักคน
สี่คนละ สี่
โอ้ อยู่พี่
หก
หก
โดย
หกทางบักเก้ารวมแล้วก็เป็นสิบ
หกทั้งบ่เก้าเห็นแม่นบ่เก้าออกกะจบเพื่อนไอเดียเนาะบ่เก้าออกก็ยังเหลือห้าก็ยังพอใช้อยู่
อืม แม่นเพราะว่าบักเก้าเราเราเวียกเราหลายเราอาจส่งสีแล้วเท่านี้เราก็
ห้าคนก็พอดีไว้ละ โดย
อาจสิพักเพราะว่าเราสิถ่ายคลิปถ่ายหยังเราเนาะ
โดย โดยโดยบ่เป็นหยัง
เพราะว่าหลัง หลังอื่นมันไกลเพิ่นย้านว่าเพิ่นบ่สะดวกเนาะพ่อเก้า
มันไกล โดย
เพราะว่าเราต้องถ่ายคลิปถ่ายหยังนำบ่ใกล้เด้
โดย
เบิ่งแม่เฒ่าตานายแล้วนำอันนี้อาศัยว่าเฮือนน้องไอเดียนี่คือว่าหลานนะแบบต่างซอยก็แม่นแบบนี้นะ
โดย โดย โดย
อ่าแต่โอ้มาอีกได้แก้ว
หาสิได้เข้าได้บ่เตียงรอท่า
โอ้สิไปแล้วบ่บัดนี้บ่
โดยอยากไปบ่ละบ่เตียงรอท่า
อื ม
อันสังกะสีเพิ่นรอรอท่าอยู่โรงงาน้
โอ แล้วเจ้าน่ะสิออกไปหาบ่เตียงพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วสิออกกลับคืนไปแทกสัง
โอ้
สังกะสีให้เราเราเอาแกะมาให้เลยมื้อนี้
โดยโดยสิไปแทกสังกะสีพุ่นอะไรสิให้บ่เตียงซื้อเข้ามาเลย
โดย โดยเอาเข้ามาเลยเพราะว่าบ่อยากเสียเวลาเพราะว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นสิขึ้นเหนือนี่ยามเพิ่นขึ้นเหนือ
โดย โดย อืม แม่นๆโอ
เพิ่นว่าวันที่ยี่สิบแปดน่าจะขึ้นเหนือเพิ่น้
เดี๋ยวมื้อนี้วันที่หยังมื้อนี้
ยี่สิบห้า
โอ้อะซะซั่นก็ไปซะไอ้แก้วเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิเลาะเบิ่งรอบๆเบิ่งว่ามันยังเท่าใดเท่าใดเนาะก็คืออ้ายเว้านั่นเนาะ
โดยโดย โดยโดย โดย
จังใดก็ไปเดี๋ยวก็พ้อกันจังเทื่อเมื่อกี้ว่าสิไปพุ่นอยู่ฝนตกเลยยันได้เมื่อก่อนแล้วมื้อวานนี่เมื่อค่ำวานนี่
โดย โดย ครับบ่เป็นหยัง
ฮอดบ้านเจ็ดโมงกลางคืน เมื่อคืนนี่อาซั่นก็เดินทางปลอดภัยเด้อไอ้แก้วอะสบายดีเด้อ
บ่เป็นหยัง โดยโดยสบายดี
โดย ไปกินข้าวกินน้ำอิ่มเลยสิพากันมาเฮ็ดต่อบาดนี้ เข้างานบาดนี้ ทางไอ้แก้วก็สิเตรียมไปทางพุ่นพุ่นนะ อ่า พี่น้องเอ้ย เข้าเข้าเข้างานเข้างานแล้วบาดนี้ โอ้โหไปไอ้แก้วก็เอาอุปกรณ์ไปละ
สิมุงเลยเนี่ย
<laughs> โอ้เอาไปเบิดกูอันแล้วบ่แล้วผัดลบมาอีกได้ <laughs> เบิ่งมันคักได้ อันยิงอันยัง หนึ่ง หนึ่งหน้าสองหน้า ทางน้องๆเพิ่นว่าหาศอกเนาะถามไอ้แก้วเพิ่นว่าเจ็ดเพิ่นว่า สี่สี่ยังสี่ด้านพี่น้อง ปูนยังสองสอบนี่สองสอบนั่นอาจสิพอแต่ ข้างทางนั้น ข้างทางนั้นเนาะ โอ้ทางน้องดาวน้องเสือทอง น้องหล่า และ อืม โอ้ยยังเหลืออยู่ตัวนี้ ทางในคัดแล้วแล้วบ่น้องหล่า อ๋อเฮ้ยน้องลาวกำลังคนอยู่ อืม ตัวหนึ่งสองสี่ห้า
แน่ ลืมลืมถามสบุญนั่น
ถามยังเนาะ
ตะกี้เกี่ยวจะมาถามนี่แหละ
ถามยังไงแก้ว
อันขาดเข้ามาแรง
โอ้มีแล้วเพิ่นมาเลยได้มาเลยบ่ยากยันแต่เจ้าบ่กินหน่อยเท่านั้น
มาแล้ว กินเครื่องติ๊บ
<laughs> เออมาแล้วบ่ต้องห่วงไอ้แก้วได้กินอยู่โอ้ เอาเอาเบิดกูแนวแล้วบ่ อ่ะเตรียมบ่เด้อเดี๋ยวว่าโอ้ยลบมาอีกได้ อืมไปแล้วแก้วก็เตรียมอุปกรณ์ไปบ้านน้องโบ หลายเวียกหลายงานเพิ่นก็ได้แก้ว ทีมงานเพิ่นหลายคนซอยกันหลายทาง อืมที่ทางพี่มา อืม สิปั้นบ่บาดนี้ โอ้ยนะตะเว้นกะ บัดฮ้อนกะฮ้อน โอ้ แดดบัดแดดกะฮ้อนบัดฝนตกประเทศเวียกยากเพิ่นว่า แนวใดก็บ่ดีว่าซั่น เออ ฝน ฝนตกแล้วเฮ็ดบ่ได้ว่านี่พี่น้องเอ้ย โอ้ไอ้แก้วเพิ่นไปแล้ว เพิ่นแหละ เฮาก็ว่าสิไปบ้านน้องโบอยู่แต่ว่าฝนตกย่านมันค่ำลัดทางก็มื้ออื่นพู้นแหละคันสิได้ไปก็ได้ อืมโอ้ ทางว่าพรเพิ่น มืดฝนนี่กล้องก็มืดนำเนาะ เพิ่นสิปั่นละนี่ อ่าจ้ะ เป็นหยังน้องแหละ <laughs> โอ้ยว่าฝนตกบ่ทั่วบ่ รดน้ำใส่ตัวเอง โอ้ ค่อยขึ้นค่อยลงไม้สิหลุด พุ่นน่ะคือสิหลุดแท้ยับไปทางนั้นยาวเลยส่วนไม้ก็ ฮ่าจ้ะ โอ้ สิปั่นบัดนี้ อืม เหลืออยู่สี่ ถ้าว่าอันนี้ก็ เหลืออยู่สี่ด้าน โอ้ลุยเลย ทางละพรก็ได้
เอาฟองน้ำตัวเก่าใส่ใส่
รวมทั้งนี้ทีมงานเก่าทีมงานใหม่ พอดีอันสิบคนไอ้แก้วทั้งมาใหม่ทั้งมาเก่า ละครเพิ่น
เอาฟองมานั่งได้ดาวยาแล้วบ่ได้ลูกตัวหนูเบิ่งลูก แม่ลูก มันคือลูกแท้
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเขาเบิ่งด้านในก่อนน้อง น้องหลาเพิ่นปั่นอยู่
แป้งแล้วก็ อืม แป้งแล้ว พูดให้ได้บ่เนาะ พูดได้บ่ เบิดละ อะไร พูดอะไร ฮะ ผสมใหม่แล้ว ไม่ใช่ว่าจะทำพอบ่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พูดหรือเปล่า ไม่ใช่คนไหนแล้ว
ตัวไปใช่ไหม
เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งด้านในก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเฮาสิถามเบิ่งทางปูนเพิ่นซะก่อนบัดนี้ พอเพิ่นว่าปูนบ่พอเจ็ดสอบว่าซั่น เจ็ดสอบก็ สอบหนึ่งหกสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสอง ประมาณ ห้าแสนปลายบ่ โอ้ทางน้องสาระเฮามาปั่นทางนี้บ่บัดนี้
โดย
เออเข้ามาเบิ่งด้านในก่อนพี่น้อง บ่มียุงบ่คืนนอนกลางมุ้งบ่
โดย
อ๋อเราบ่ได้กลางมุ้งนะโอ้ยุงหามบ่ได้ซั่นดอก
โดย
<laughs>
มันบ่ได้เลยของกลางนี่
อ่า ด้านในถือว่าแล้วมื้อนี้พี่น้อง โอ้เมื่อเถอะเมื่อเถอะ เป็นได้ไรน้องล่ะ ระวังแม่ ทางด้านในห้องน้องไอเดียไป อ่า หนุ่มๆเพิ่นนอนแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนแหละ จบมืองามว่าซะพากันมานอน อืม อืมเนี่ย นี่น้องโบเพิ่น น้องสวยทอง
ทำร้ายแก นั่น เรื่อง
ทางบาพรเพิ่น เดี๋ยวออกไปเบิ่งด้านนอกก่อนพี่น้อง ด้านในคือว่าแล้วมานี่พี่น้องเอ้ย ดีใจละแล้วด้านในอ่ะเดี๋ยวจะด้านนอก ไปน้องเถือทอง น้องดาวน้องหล่า โอ้ ระวังนกขึ้น อืม อืม โอ้พี่ละ ถ้าออกไปเบิ่งทางพุ่นอีกก่อนบัดนี้
เอาแม่ใจโล่งอ่ะ กลับมาดาวแม่
ตอนนี้จักโมงแล้วตอนนี้
ไปที่นอกแล้วไปช่วยเนาะกูพอเราเพลงอ่ะ
เออ
ฮะ มือไปเจ้าเห็ดแล้ว ตายแล้ววันนี้ขับเนาะ
สองโมงตอนนี้สองโมงแหละ
ทันเนาะ
บ่ถ้าสองโมงจะมีปูนขึ้นท่านตอนนี้
เห็นบ่
มื้อหน้าค่อยขึ้นสามโมงแล้วค่อย
ทันบ่
ทันทัน
อืม บ่แรงก็ปั่นเบิดคืนแล้วบ่ทันก็ได้
มันมันนานี่แหละมันจะมากู
<laughs> เห็นบ่
อบกัน
อืมขึ้นทางหน้าใครอยู่มันมันช่วงสั่นเนาะ โอ้น้องสวยทอง <laughs>
เฮงเฮาเฮาบ่ฮอด
มันก็ต้องแห้งบ่ฮอด มาลงลุ่มไปเจ้าบ่เถิงไว้ให้อ้ายแล นั่นอยู่โห อืมแขนเจ้าบ่เถิง ว่าจะเหยียบ อืม พอน้องเหล่เราสูงเนาะมันก็เลย น้องเสือทอง ด้านในถือว่าแล้วมื้อนี้ด้านในเนี่ย อ่าจ้ะพี่น้องเอ้ย สิแล้วแล้วเฮือนน้องไอเดียอีกบ่โดน อีกบ่โดนบ่นาน ก็ได้ติดอันประตูเลยว่าซั่นทางไอ้แก้วว่า สาบแล้วแล้วติดประตูเลยเพิ่นว่า อืม
บีบี บีบี
<laughs> ปู
บีบี
น้ำเบิดบ่
บีบี บีบีเอ้ย เอาน้ำก่อนนะ
<laughs> น้ำน้ำแค้นข้าวอะดิ
บีบีเอาน้ำมาก่อนนะว่าอยู่บน ว่าง ไม่นะ ว่างเลยน้ำน้ำ ฮะ จะถามจะว่างก็ไม่ต้องตอบ
เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะ เฮาก็พู้นละทีมงานเพิ่นกำลังปั่นอยู่คือสิแล้วมื้อนี้ด้านในพี่น้องเอ้ย มีแต่มื้อนี้ก็สิกลับซะก่อนเพราะว่าย้านฝนตกลัดทางอีก ฝนตกมันไปยากพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหงหนทางเมือเนาะ มื้อนี้ก็สิเมือซะก่อนมื้อนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย พู้นแหละ พ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเด้อเนาะ ขาดปูนอีกเจ็ดกระสอบพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อทางบ้านน้องไอเดียก็ใกล้สิแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วแหละ ยังอีกบ่โดนพี่น้องบ่เกิน สองสาม มื้อเนาะ ถือว่าจบพี่น้องเอ้ยสาบนี่ถือว่า ยังบ่หลายสาบนี่นี่เดี๋ยวเท่าด้านนี้ สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ยื่นมือเข้ามาซอยเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานของน้องไอเดียสบุญศิลาไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปละ พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี